สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูนั้นในดวงชะตาของคุณนั้นนะครับ อาจจะเป็นอย่างไรในช่วง 1-15 มกราคม 2564 นะครับชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดนะครับขณะนี้ช่องผมนะครับช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรก็มีผู้ติดตามทะลุ 300,000 ไปแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามาแชร์เข้ามา ถูกใจให้กำลังใจตลอด นะครับนะขอให้ท่านเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักในเรื่องของสุขภาพ หรือด้านต่างๆที่ท่านนั้นมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดๆที่ท่านต้องการสิ่งใดๆที่ท่านปรารถนาอธิษฐานจิตขอให้เป็นดังใจของท่าน นะครับนะเพราะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีธนูชีวิตนั้นก็เปรียบประดุจเหมือนคันธนู นะครับลูกธนูจะถูกมีกำลังนะครับจะต้องถูกโกงยิงออกไปไกลๆนะครับนะต้องโกงยิงออกไปไกลๆท่านใดที่ไปอยู่ไกลถิ่นนะครับ นะแสดงว่าใช้กำลังของ คันธนูได้ดีนะครับนะหมายถึงว่าลูกคันธนูจะมีแรงมีกำลังต้องไปอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นจะได้ดีไกลถิ่นไกลถิ่นฐานบ้านเกิด ท่านใดที่ยังไม่เจริญลองไปหากินที่อื่นลองย้าย งานไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไปอยู่ไกลถิ่นหรือไปไปมามาดูนะครับจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่ชีวิต ดาวยังบอกอีกหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นคนรักสัตว์หรือไม่รักไม่ชอบอยู่ดีๆวันหนึ่งต้องได้เลี้ยงสัตว์ นะเป็นคนมีความเป็นครูมีความเป็นครูนะครับถ้าไปทางด้านของสายวิชาการสายครุโหราศาสตร์นะครับหรือสุขภาพแพทย์หมออะไรต่างๆหรืองานที่เกี่ยวกับธนาคารงานที่เกี่ยวกับนิติกรรมกฎหมายต่างๆนะครับมีความสำเร็จนะแต่ว่าในช่วง 1-15 มกราคมในดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวประจำตัว นะครับก็โคจรยังร่วมกับดาวเสาร์กับดาวพุธ ชาวลัคนาราศีธนูยังเป็นช่วงที่วางแผนเรื่องเงินมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินถ้าจะทะเลาะกับใครก็ทะเลาะในเรื่องของเงินหรือมีเรื่องให้หวยเงินมีเรื่องให้จัดการเรื่องเงินมีเรื่องให้พยายามสร้างเงินจิตใจและวิถีอารมณ์ผูกติดไปที่เงินแม้ไม่ได้คิดก็ต้องมีเรื่องให้ไปจัดการ ดาวยังบอกอีกหนึ่งว่านะครับ บางท่านเนี่ยนะครับอาจจะมีเงินจมไปกับรถกับบ้านนะครับหรือว่ามีรายจ่ายบางอย่างเกี่ยวกับรถกับบ้านกับคนในครอบครัวก็ได้กับรายจ่ายในครอบครัวตรงนั้น นะแล้วดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวเสาร์กับดาวพุธช่วงนี้สติปัญญาเรียนรู้ศึกษาสิ่งใดๆมีความสำเร็จมีเรื่องให้คิดเรื่องงานหน่อยมีเรื่องให้วางแผนทางการงาน มีเรื่องให้อยากจะก่องานมีเรื่องให้อยากจะสร้างงานหรืองานเข้าตัวงานเข้ามานะครับนะท่านใดที่รอการลงทุนหรือทำอะไรต่างๆทางการงานก็ทำได้เลยเพราะว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณคุณมีโอกาสมีการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆหรือมีการวางแผนที่ตัดสินใจทำอะไรต่างๆนะครับหรือว่าถ้ายังไม่ได้วางแผนตัดสินใจก็ลองวางแผนลองศึกษาลองเรียนรู้จะเกิดสิ่งดีๆเพราะดาวการเงินนั้น ร่วมตัวร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานอยู่ในเรือนการเงินนะครับคุณอาจจะได้มีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตทำเอกสารอะไรต่างๆด้วยนะครับยุ่งเกี่ยวกับเอกสาร นะครับ นะในเรื่องของดวงชะตายังมีดาวอาทิตย์ นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ทับดวงชะตาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเล่าร่วมกับดาวเกตชาวลัคนาราศีธนูยังมีดาวศุกร์เป็นวินาศฉะนั้นแล้วในชาวลัคนาราศีธนูยังต้องระวังรายจ่ายค่อนข้างเยอะได้มากับต้องจับจ่ายออกไป อย่างรวดเร็ว นะครับช่วงนี้ จะมีการเดินทางไกลมีการจรรีออกจากถิ่นเดิมข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะครับหรือว่าชีพจรลงเท้าถ้าไม่ได้ไปข้ามจังหวัดก็ไปแถวๆนั้นแหละแถวบ้านต้องจรรีต้องมีเหตุการณ์ให้ร้อนที่นั่งร้อนที่ร้อนทาง นะครับใจร้อนอาบน้ำบ่อยๆถ้าไม่ได้เดินทางนะครับดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะอารมณ์หุนหันพลันแล่นทำอะไรจะรวดเร็วมากขึ้นก็ต้องระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำได้ นะครับแล้วมีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปขอพรได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เจอพระสงฆ์ได้มีโอกาสได้ไปเกี่ยวพันกับศาสนาทำบุญ ต่างๆด้วยนะครับขอพรสิ่งต่างๆช่วงนี้มีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะการเจอพระสงฆ์การเจอกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาจะเป็นมงคลชัยเข้ามาสู่ชีวิต เซนส์ลางสังหรณ์นี่แม่นยำนะครับให้เชื่อเซนส์ให้เชื่อลางสังหรณ์มีโอกาส เห็นเทวดาเห็นผีเห็นอะไรต่างๆนะครับมีฝันต่างๆนะครับเกิดจากเทวดานิมิตนะครับให้เชื่อความฝันนะครับถ้ามีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในความฝัน คุณอาจจะได้ไปสถานที่เก่าๆที่เคยได้ไปมาแล้วกลับได้ไปอีกด้วยเหตุบางอย่างนะครับหรือมีเหตุบังเอิญบางอย่างให้ได้เจอ ญาติเก่าๆผู้ใหญ่เก่าคนแก่หรือคนที่เคยรู้จักมาแล้ว ในดวงชะตาช่วงนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานเครือข่ายคนใกล้ตัวจะต้องมีเรื่องจุกจิกมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ในดวงดาวนั้น ในด้านของการงานการงานยังก่อทรัพย์การงานยังก่อเงินยิ่งท่านใดที่ลงทุนอยู่นะครับมีโอกาสดีๆในการล่อเงินเข้ามาท่านใดรอการลงทุนก็จัดการได้เลยเพราะดาว การงานนั้นโคจรร่วมกับดาวคู่สมพลนะครับนั้นจะก่องานอะไรในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มีความสำเร็จเป็นอย่างดีตลอดทั้งเดือนเลยดาวพุธยังอยู่ตรงนี้ ตัดสินใจทำก่อสร้างวางแผนดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงว่าได้เงินนะครับทำอะไรจะได้เงินนะครับมีโอกาสจับเงินก้อนมีโอกาสดีๆในการล่อเงินกราฟทางการเงินจะสวิงขึ้น ในดวงในดาวนั้นนะครับรายจ่ายอาจจะไปกับบ้านกับรถกับหลักทรัพย์หรือ มีรายจ่ายกับงานนะถ้าแบบมีแผนลงทุนไปกับงานก็ลงทุนนะครับนะฉะนั้นธนูชาวลัคนาราศีธนูที่นอนรอโอกาสอยู่ให้ฟังคำพยากรณ์นี้เอาไปก่อไปสร้างเอาไปล่อเงินเอาไปสร้างโอกาสต่างๆทางการเงินดาวการเงินโคจรไปเกษตราธิบดีตลอดทั้งปีแม้จะมี เหตุให้เดินไม่ปกติบ้างนะครับอาจจะมีรายจ่ายมีอะไรต่างๆที่สร้างไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ในเรื่องของภาพรวมการหมุนเงินนั้นเป็นไปในทางที่ดีมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนเกิดช่องทางรายได้ใหม่ที่มั่นคงในระยะยาวได้ นะครับชีวิตคุณควรเปรียบประดุจเหมือนลูกธนูอย่างที่ผมบอกไปนะครับต้องโกงยิงออกไปไกลๆ นะครับ แต่ช่วงเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์คุณจะร้อนพร้อมที่จะปะทะมีเหตุการณ์ที่คุณปะทะอาจจะปะทะได้ง่าย ต้องระวังอารมณ์ให้ดี นะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารนะครับจะใช้พระเดชให้ใช้พระคุณให้มากเกิดสิ่งดีๆนะครับต้องระวังลูกหลานสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยด้วยท่านใดเลี้ยงสัตว์ระวังสัตว์เจ็บป่วยหรือมีโอกาสที่จะนำสัตว์ไปโรงพยาบาลหรือมีลูกอาจจะได้เจ็บป่วยหรือมีการเหตุการณ์ทะเลาะกับบุตรบริวาร การงานการเงินไปแล้วในเรื่องของความรักนะครับความรักชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะก่อเงินคุณมีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้ามจากคู่ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้ว ท่านใดที่ไม่มีคู่ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้เขาจะนำผลประโยชน์ทางการเงินในอนาคตมาให้หรือเขาจะมาปรึกษามีเรื่องให้คุยอะไรบางอย่างในเรื่องของเงินนะครับท่านใดที่รอเงินจากเพศตรงข้ามนั้นเชื่อมั่นว่าได้แน่นอนในดวงชะตานะครับคู่ครองพร้อมจะสนับสนุนเกื้อกูลผลักดัน นะครับนะในดวงชะตาคุณยังเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับ แต่ในดวงในดาวนั้นนะครับ โชคลาภของคุณนะครับมีโอกาสมาจากเลขเกี่ยวกับตัวคุณ ตัวคุณนั้นจะเป็นบ่อทางแห่งเกิดโชคลาภเช่นมีเหตุการณ์ให้ได้เงินหรือว่าคุณอาจจะได้เงินก้อนนะครับ นะแล้วก็ในดวงชะตาจะได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ นะติดต่อกับผู้ใหญ่ที่เกิดวันอาทิตย์วันศุกร์จะมีโชคลาภนะครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนคนรักผู้ใหญ่ผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับที่ใกล้ตัวนั้นมีโอกาสถูก นะครับแล้วก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือซื้อไก่วัดอย่างเงี้ยกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเสี่ยงก็มีโอกาสถูกฉะนั้นผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ